ทุกวันนี้เราทานผักผลไม้ไม่พอกันเลย แต่ละวันไม่ถึง สี่ร้อย กรัมตามที่องค์การอนามัยโลกแนะนำไว้ด้วยซ้ำ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าค่ะว่า ถ้าเราจะทานให้ได้วิตามินเกลือแร่และสารสกัดจากพืชให้เพียงพอ ต้องทานอะไรกันบ้าง ต้องทานองุ่นเป็นกิโลกิโล ส้ม สิบ ลูก เชอร์รี่ สี่สิบถึงห้าสิบ ลูก บลูเบอร์รี่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท ผักกาดหอม สอง ถ้วย ผักโขม สาม ถ้วย มะเขือเทศ สอง ลูก ไข่ไก่ สิบสอง ฟอง อกไก่ สองขีดครึ่ง โยเกิร์ต สิบแปด ถ้วย ขนมปัง สิบ แผ่น นม สองกล่อง ทูน่าในน้ำแร่ เจ็ด กระป๋อง เต้าหู้ถั่วเหลือง สอง ก้อน เม็ดมะม่วงหิมพานต์ สองขีดครึ่ง เนยถั่ว สาม ช้อนโต๊ะ ถั่วลันเตา สาม ถ้วย และทั้งหมดนี้คือสิ่งที่เราต้องกินภายใน หนึ่ง วัน เพื่อให้ได้วิตามิน เกลือแร่ และสารสกัดจากพืชได้ครบถ้วนค่ะ การที่เราต้องกินผักผลไม้ทุกวันเนี่ยมันแพงมาก แถมเรายังต้องเสี่ยงกับสารเคมีสารฆ่าแมลงต่างๆด้วย เราเลยต้องเสริมตัวนี้ เสริมอย่างมั่นใจด้วย Double X แค่เรากินเพียงวันละสองมื้อเช้าเย็นตกมื้อละ สามสิบแปด บาท วันหนึ่งก็ เจ็ดสิบหก บาทเอง กล่องนี้เลย